มันอึดอัด เราจะเรียนรู้กับความอึดอัดได้ยังไง แล้วแปลกไหมว่าทำไมความอึดอัดเกิดขึ้นที่บ้าน สังเกตไหม นี่เป็นข้อสังเกตก่อน ถ้าเรารู้สึกได้ว่ามันมีความอึดอัดนะ แต่ว่าความอึดอัดเนี่ยมันปรากฏโฉมขึ้นมาเพื่อให้เราได้เรียนรู้ ไม่ใช่เพื่อให้เราหนี เมื่อใดที่ความอึดอัดมาแล้วเราหนีเนี่ย เราจะไม่พ้นจากความอึดอัดเลย แต่ถ้าเราเห็นความอึดอัด มันแค่มาแล้วไป ใจเราเนี่ยอยู่กับเรื่องเดิม แต่อึดอัดมันแค่มาแล้วไป เราก็จะกลายเป็นคนที่แก้ปัญหาเป็น ไม่ใช่เป็นคนหนีปัญหา คือถ้าเราไม่กล้าไปเผชิญ และไม่เปลี่ยนเหตุปัจจัย อยู่ตรงไหนก็อึดอัดหรอก ก็อย่างที่บอกแล้วอะว่าแผลมันอยู่ในใจเราอะเราไม่รักษาแผล เราหนีคนที่ฟันเราอะผลคืออะไร ผลก็คือเราจะกลายเป็นคนที่มีแผลไปตลอดชีวิตที่ไม่ใช่แผลเป็น แล้วเราก็จะกรีดหัวใจของเราไปเรื่อยๆ ซึ่งอันนี้น่าสงสารมากเลยนะลูก